สวัสดีค่ะ สวัสดีสะไภ้สวีเดนมาดามนอกเมืองค่ะ ห่างหายไปนานจากพี่น้องอัน ทำแต่งานค่ะ ช่วงซัมเมอร์แล้วงานเข้าเยอะมาก ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอเลยจ้ะ วันนี้ก็ทำงานเหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้เลิกไวเลิกตั้งแต่บ่ายสองโมงเข้างานตั้งแต่เจ็ด เจ็ดโมงเช้าค่ะ แล้วก็เลิกงานบ่ายสองก็เลยแบบว่า แดดดีอากาศร้อนเหมือนบ้านเราเลยค่ะยี่สิบแปด สามสิบองศาค่ะ ก็เลยแบบเออมาทำวิดีโอ เผื่อ เอฟ ซี ลืมกลัว เอฟ ซี ลืมจ้ะมาทำวิดีโอให้ เอฟ ซี ดูดีกว่า วันนี้อันจะพาไปเก็บผลไม้ป่าจากข้างๆบ้าน เดินไปดูเมื่อกี้เห็นแล้วกำลังกำลังสุกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นอะไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เนาะเดี๋ยวพาไปดูจ้ะ กำลังสุกเลยดำๆเปรี้ยวๆหวานๆถ้าสุกเต็มที่ก็จะหวานอร่อยจ้ะ ก่อนจะไปไปเก็บผลไม้ป่า เดี๋ยวจะให้มารีวิว ผลไม้ในบ้านนิดนึงเนาะ จะให้ดูต้นองุ่นจ้ะนี่องุ่นกำลัง กำลังออกลูกเต็มต้นเลยจ้ะเดี๋ยวให้ดูกันจ้ะเดี๋ยวดูองุ่นเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปดู อ่าเดี๋ยวจะพาไปเก็บผลไม้ป่ากันนะจ้ะเนาะก็แบบว่า ออกไปมากับล่าออกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ย่างไปบ่ฮอดนาทีจ้ะข้างบ้านจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะจ้ะเนาะไปจ้ะ นี่จ้ะองุ่น องุ่นกำลังดกดกจ้ะ องุ่นจ้านี่จะเป็นองุ่นดำเนาะเขาเรียกองุ่นดำหรือเปล่า ถ้ามันสุกแล้วมันจะออกดำๆเนาะเขาเรียกองุ่นดำเนาะ สุกวันนี้ออกเต็มต้นเลย ดกเหมือนทุกปีเลยค่ะ ดกเหมือนทุกปีเลย จ้ะ ได้ให้ดูชัดๆอันนี้ยังไม่โตเต็มที่จ้ะ น้ำพริกกะปิต้องมาแล้วแหละ น้ำพริกปลาร้าต้องมาแล้วแหละ พูดแล้วก็เปรี้ยวปากนะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ข้างในก็มีจ้ะ ข้างในลูกจะโตไวหน่อยเพราะว่าอากาศมันอุ่นอากาศมันร้อนจ้ะ มันก็จะโตไวกว่าที่อยู่ข้างนอกว่าอากาศข้างนอกมันจะเย็นกว่าจ้ะเนี่ยเพิ่งจะมาร้อนได้อยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่จ้ะแดดเปรี้ยงๆเหมือนบ้านเราเลยจ้ะ ข่อยกระเมาแดดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะโอ้อันนี้สุกแล้วตัวนี่ ออก กำลังจะสุกแล้วนี่ใกล้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะผลไม้ที่บ้านตอนนี้มีแค่นี้ อันนี้ผักบุ้งจ้ะ ปลูกใส่กระถางไว้หกกระถางจ้ะ ได้กินกว่าปลูกใส่ดินอีกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปลูกใส่ดินในแปลงผักปีนี้แบบว่า อันพ่อกระเตี๋ยวเพิ่นบ่มีเวลาอันไปซื้อดินซื้อปุ๋ยมาผสมกันนะจ๊ะข่อยก็เอาเม็ดไปว่ามันก็บ่ขึ้นมันบ่งามจ้ะมันแคะมันแก่มันเฒ่า อันนี้เดี๋ยวอ่อนๆอยู่จ้ะ อีกจักอาทิตย์ก็คงสิได้เก็บกินอยู่หน่อยจ้ะ อันนี้ก็เอาไว้พอกินนิดๆหน่อยๆจ้า ผักชีเลื่อยจ้ะ ไปจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิงสิพาไปเบิงอันผลไม้ป่ากันจ้ะอันนี้จะดอกหญ้าตั๊กแตนค่ะ ที่เคยให้ดู ที่เคยบอกว่าเหมือนเครียกอะไรนะกระถินบ้านเราอะจ้ะ นี่จ้ะเขาออกดอกดอกเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ แต่ดอกเถาทิ่มมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ นี่ก็เม็ดมันจ้า ใครอยากได้เม็ดบอกมานะจ๊ะ เดี๋ยวเอาเม็ดไปฝาก เดี๋ยวปีนี้จะได้เก็บเม็ดในบ้านมีสีขาวด้วยนะจ๊ะ แต่สีขาวมันยังออกไม่เยอะ จะออกมีแต่สีนี้เยอะหน่อยจ้ะ นี่จ้ะเม็ดมันจ้ะ ใครอยากได้ inbox มานะจ๊ะ นี่จ้ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ้งอัน บักผลไม้ป่ากันจ้ะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ ไปยังก็เดี๋ยวได้ตะกร้าจ้ะ ได้ตะกร้าจะไปเก็บผลไม้จ้ะ ไปยังในสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนนะจ้าจ้าก่อนไปเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวดูจ้าจ้า เอฟ ซี หน่อยสิลูก โอ้บอลเลยจ้ะพี่น้อง ไปกันจ้ะพี่น้อง ไปเก็บ สิพาไปเก็บอีหยังไปเบิ่งกันจ้า นี่จ้าดอกไม้ซัมเมอร์ก็เหยาะก็แยะอยู่จ้าดอกไม้ซัมเมอร์ก็เหยาะก็แยะอยู่จักดอกอีหยังกับบ่ฮู้พี่น้อง เธอแรกหลายหลายบัดนี้ทางทิ้งจ้ะ ตอนแรกฟังพูดเมิดฟังรถลงรถแดงนะเต็มเมิดบัดนี้อันเขาไม่อยู่ไหมเขาก็เลยถามทางมันทิ่มจ้ะ มันก็เหลือบ่หลายฟังค่อยมีอยู่ซ้ำนี่จ้ามามาอยู่นี่เดี๋ยวจะไปไหนคะฮัลโหลโหยหนูจะไปไหนคะวันนี้เอลล่าจะพา เอฟ ซี ไปไหนเอลล่าจะพา เอฟ ซี ไปเก็บผลไม้ป่าเนาะซิดซิดซิดวิสกาโกนูอืมอืมถ้าพอเพิ่นอันรดน้ำต้นไม้อยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ลืมรดน้ำต้นไม้ ไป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 แล้วป้ามาพาเดินไปก่อนไปลูกไป วันนี้เราจะเลี้ยวซ้ายค่ะ วิธีเบิ้งก่อนจะพี่น้อง นั่นได้ทุ่ง ทุ่งอันเขาเอิ้นหยังเนาะ ข้าวบาเล่จ้ะเมื่อวานนี้เขามาเกี่ยวอู้ยพี่น้องจ้ะ แบบว่าฝุ่นตลบอบอวนจ้ะแบบว่าออกมาข้างนอกไม่ได้จ้ะต้องพาก๋วยเตี๋ยววิ่งเข้าไปข้างใน จะพาก๋วยเตี๋ยวออกมาดูรถไถรถเขาเกี่ยวข้าวท่านี้โอ้โห เกี่ยวแล้วมันหันตูดใส่บ้านนะจ๊ะ ตลบอบอวนฝุ่นจนแบบออกมาได้ไม่ถึงนาทีรีบพาลูกเข้าบ้านเลยจ้ะพี่น้องฝุ่นหลายหายใจบ่ออกจ้ะ เขาเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี่รถไถนาคันหนึ่ง เกี่ยวหอดตีสามเห็นเห็นอันพอก๋วยเตี๋ยวว่ะ ว่าไซล่ะ ยังมามาเอติพอก๋วยเตี๋ยวคือโดนแท้ ไปจ้ะเราเดินรอพ่อก๋วยเตี๋ยวช้าๆไปกันจ้ะ มื้อนี้ข่อยก็บ่ข่อย ขาก็บ่ค่อยดีจ้ะพี่น้องปวดเข่า จักเฒ่าแล้วบ่เนาะ ไปเฮ็ดเวียกสิแล้วอีกสองชั่วโมงอยู่ๆก็ปวดเข่าขึ้นมาเดินกระเตาะกระแตะเฮ็ดเวียกไปกับเขาใครแน่ได้เลิกไวเนาะเลิกตั้งแต่บ่ายสองจ้ะ งานแล้วตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งจ้ะแล้วก็ เขาให้พักครึ่งชั่วโมงกินข้าวกินปลากันแล้วก็ตอกบัตรเมือบ้านจ้ะ อุ้มก๋วยเตี๋ยวบ่ค่อยได้จ้ะมื้อนี้ อุ้มได้แต่ย่านอัน ย่านเจ้าของล้มจ้ะย่านมันปวดมากก็ปวดจึกจึกจึกเลยเด้อพี่น้อง นี่นะย่างมาแล้ว ผู้บ่าวซ้ำน้อยย่างมาแล้ว ผู้บ่าวซ้ำน้อยย่างมาแล้ว วันที่สิบห้าเดือนแปดถึงที่สิบเก้าเดือนแปดเขาจะทำถนนจ้ะจักเขาเฮ็ดมองใดบ่ฮู้คือกัน
Oh,
เขาก็จะขึ้นป้ายเตือน ไปกันจ้ะ ป้าป้าเข้ามา
ja.
นี่จ้ะพี่น้อง
Oh, någon grillar.
อัน เดี๋ยวจะให้เบิ้งอันลูกอัน ดิเชอรี่เนาะป้าป้า
Wow. They not eat it.
โอ้ยมันโปรกะดอม
Yeah.
นี่เชอรี่เพื่อนบ้านจ้ะพี่น้อง
Oh.
แดงเต็มต้นเลยจ้ะ
Why they not eat them?
กำลังสุกกำลังสุกจ้ะแดงเต็มต้นอยู่จ้ะ ป้าป้า ป้าป้า
Wow, a lot. Prova.
ไปจ้ะพี่น้อง
Titta.
เบิ้งจะแดด เปี้ยงห้าโมงแรงเลยจ้ะ
Cherry, show. Eller?
ไปขโมยของเขาแล้วจะให้เบิ้ง เห็นเด้
Bit.
ลูกน้อยๆจ้ะนี่ลูกว่าใหญ่ นี่แหละจ้ะมองที่รถจอดอยู่เลยจ้ะสองข้างทางพุ่น ฟังพุ่น
Oh, the good one.
สวีทฮะ
Good one. Take the big
เอา
Oh, you take the small one.
เดี๋ยวเอามาฟินิช อืมหวานจ้ะเชอรี่ เก็บของเพื่อนบ้านกินแต่หวานขโมยเขาอีกต่างหาก
Labi.
อย่าเอาเป็นนิสัยนะจ๊ะอย่าเอาเป็นอย่างอย่าง ไปจ้ะสิพาไปเบิ้ง จ้ะเดินมาหอดมองนี่เลยจ้ะ นี่มอง ถุงหน้ามองนี่จ้ะ มาเพื่อนบ้าน ให้ให้ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกมามาจะให้เบิ้งอีกอย่างมาบ้านก็เกี่ยวข้าวบาเล่กันจ้ะ บ้าน รถทุกคันต้องล้างเละหมดเลยเพิ่นว่า เละเมิดเพิ่นว่าฝุ่นจับ กากมันนะเนาะมันปลิวว่อนโอ้ยเครื่องบักใหญ่คักพี่น้อง อัน รถเกี่ยวข้าวนะบักใหญ่บักใหญ่คัก เทื่อหนึ่งได้เป็นสิบเมตรพุ่นเนาะข่อยว่าสิบเมตรยี่สิบเมตรได้บ่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมาฮอดแล้วจ้ะนี่เลยจ้ะ ผลไม้ป่าจ้า เอลสตันนะฮะเด้อ นี่จ้ะพี่น้องผลไม้ป่า แบล็คเบอร์รี่เหรอเขาเรียกอะไรแบล็คเบอร์รี่จ้ะกำลังกำลังสุกจ้ะโอ้แดดย้อนสอนย้อนแดดสอนอันโอ้ย บ่ชัดจ้ะพี่น้องนะใส่เบิ่ง เอลา försiktig ลูก นี่จ้ะ มันกำลังสุกจ้ะยังไม่สุกหลายอันสุกหลายๆก็อยู่สุกโพดโพดจ้ะเอาบ่ฮอดซ้ำ พาก๋วยเตี๋ยวกินหมดไปเป็นสิบหน่วยเลยจ้ะก็เลยแล่นเข้าบ้าน ไปบอกอันพ่อก๋วยเตี๋ยวว่าเฮาไปเก็บอันนี้ได้บ่มันกำลังสุกนี่จ้ะ แต่ฝั่งนี้เฮาบ่เก็บมันจะอยู่ไกลถนนโพดเฮาไปเก็บ ไปจ้ะพี่น้องนี่จ้ะมองเก็บจ้ะมองเก็บ ฮอดแล้วผัวบอกโอ้ my god เพิ่นว่า สุกบักหลายจ้ะ
We not need to go to Landskrona.
ถามผัวว่าเฮาเก็บได้บ่ยามพวกนี้เพราะว่ามันขึ้นข้างบ้านเพื่อนบ้านจ้ะแต่ว่านี่มันออกมานอกทุ่งเฮาก็เก็บได้แต่ห้ามไปเก็บในรั้วบ้านเขาจ้ะเขาสิว่าขโมยของเขา นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจ้ะ
Wow.
นี่จ้ะ
Where we have to pick it?
ได้ bucket from Ella ปาดอยู่สูงๆเลยจ้ะกำลังสุกกำลังดำดำ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ถ้ามันสุกงอมจริงๆมันจะหวานจ้ะพี่น้อง อือผัวเก็บแป๊บนึง พ่อเดินซบ
And I will pick first.
ป๊าป๊า
No, I must have my both hand free.
ข่อยกับสิถ่ายวิดีโอผัวกับสิเก็บบัดนี้ โอเค
Ja.
หืม หยอ เดี๋ยวมามาเก็บให้กินลูก จ๋อ Ska du ha den? Äter du? Oh, vad är det? Många. Äter du? นี่กินโชว์ เอฟ ซี สิ นี่กินโชว์ เอฟ ซี สิลูก Äter du? Äter du? เดี๋ยวกินไปเป็นสิบหน่วยเลยจ้ะซึ่งสิอิ่มละ ทั้งแบล็คเบอร์รี่ทั้งบลูเบอร์รี่วันนี้นางเก็บบลูเบอร์รี่ก็เก็บในสวนที่บ้านจ้ะปลูกไว้สองกอจ้ะ เก็บกินซูมือซูมือคือเตียวก็ได้ ก็ปะดู มามัม อินตา อืมอยากกัดอืม เดี๋ยวอันเปรี้ยวได้แบบนี้ซุป <laughs> ใส่มาเปรี้ยวตีลูก มันเปรี้ยวตี เดี๋ยวมาม่าเก็บก่อนเนาะไม่ต้องไปไกลเลยจ้ะพี่น้อง ถ้ามันสุกนี่เก็บกินโอ้ปีที่แล้วค่อยไปเก็บอัน ขับรถออกไปอันริมทะเลจ้ะก็บ่ไกลปานใดดอกจ้ะประมาณห้านาทีบ่หอดห้านาทีสิบนาทีบ่ หมองนั้นก็หลายหลายพี่น้องหลายคักหลายนี่ บัดนี้คนเขาไปเก็บเขาก็ถางทางไว้นะจ๊ะ ทำทางไว้เขาไปเก็บเก็บท่านเขาก็ได้กินเก็บว่าท่านเขาก็เหลือแต่หน่วยน้อยๆจังสี่นะ อันนี้ข้างบ้านเลยจ้ะ สุดอยู่ได้จ้ะประมาณ สิบเมตร อืม แม่นมัดจ้ะนี่ มาจ้ะพี่น้องจะไปเก็บ
Ja.
โอ้ยข่อยกระเตี้ยโพดจ้ะพี่น้องเอื้อมก็บ่ถึงจ้ะ
Där inne. Ska pappa gå och ta det?
เก็บเอาพวกแต่กินจะเต็มตะกร้ามาก็สิเมื่อแล้วล่ะ นี่ลูกบ่ค่อยย้ายปันใดจ้ะ นี่จ้ะ แบล็คเบอร์รี่จ้าเขาเอิ้นแบล็คเบอร์รี่จ้าผลไม้ป่าฝรั่งจ้ะพี่น้องโอ้มันมีน้ำด้วยจ้ะพี่น้องโอ้ยเกี่ยวขาค่อยโอ้ยตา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 ย
You speak with boy.
Nej, the needle hit me อ้าว
Not hit you. You hit the needle.
นี่พี่น้องมองนี่ดำอือลืออยู่นี่จ้ะ
The needle not attack you. You go and put yourself in the needle.
บักลายจ้ะพี่น้อง โอ้ยหลาย คักไรเนี่ย
Oh, no, like
เดี๋ยวขอเก็บก่อนได้จ้ะพี่น้องเด้ออันนี้มันก็ย้อนแสงย้อนแดดอีกจ้ะ
Yeah. You will make a pie.
เดี๋ยวมาดูไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตะกร้าหลายคักจ้ะตะกร้าตะกร้าใหญ่คักได้มาชนิด